พาคุณพี่มาชมฉากหลังองค์พระพุทธรูปที่เป็นงานโลหะปิดทอง ขนาดใหญ่แต่น้ำหนักเบานะครับเดี๋ยวผมจะพาไป unpack ในชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 เป็นโซนห้องพระ ใครอยากได้มุมห้องพระสวยๆ หรือว่าแนวทางการประดับตกแต่งห้องพระให้สวยนะครับ ต้องมาที่นี่ กลับมาที่งานโพธิ์ทองกันอีกทีหนึ่ง ชิ้นนี้เป็นงานโพธิ์ทองที่คุณพี่ช่างเขาทำจากโลหะเขาออกเชื่อมกันครับ ก่อนที่จะทำงานเป็นต้นโพแบบนี้นะครับคุณพี่เขาจะทำงานเป็นใบโพทีละใบเล็ก ๆ ลงรายละเอียด detail ทีละใบ แล้วค่อยประกอบลำต้นขึ้นมา ต่อกิ่งก้านสาขาขึ้นมา ประดับใบเข้าไปจนกลายเป็นงานต้นโพไซส์ใหญ่ไซส์สูง 65 เซนโพทองไซส์ใหญ่เท่านี้นะครับ ราคา 6,500 บาท จะเป็นงานตั้งโต๊ะก็ได้ หรือจะเป็นงานแขวนผนังก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีช่องเอาไว้สำหรับเกี่ยวกับผนังได้เลย ไซส์ความสูง 65 ฐานด้านล่าง 41 งานนี้เป็นงานหัตถกรรมนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นงานปิดทองคำเปลวทั้งหมดนะครับ ด้านหลังเก็บงานสวยงาม จะทำเป็นหิ้งพระเพื่อเอาไว้แขวนผนังก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังของตัวต้นโพชิ้นนี้ครับคุณพี่ช่างเขาทำฟังก์ชันเอาไว้สำหรับเกี่ยวตัวน็อตนะ เพียงแค่คุณพี่ขันน็อตตัวเล็กๆ 1-3 ตัวบนผนัง ก็สามารถเกี่ยวแล้วก็แขวนแล้วก็นำพระพุทธรูปมาวางได้เลยครับ สรุปข้อมูลครั้งสุดท้ายกันครับ ต้นโพทอง งานโลหะปิดทองชิ้นนี้ไซส์ความสูง 65 เซนตัวฐาน 41 เซนราคา 6,500 บาทนะครับ คุณพี่ท่านใดสนใจสามารถแคปภาพนี้ได้เลยครับ พอแคปภาพนี้เสร็จแล้วคลิกลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะเด้งไปที่ไลน์ส่งภาพพร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่งมาแล้วอยู่ศูนย์รีบคิดค่าจัดส่งไม่แพงและส่งเร็วด้วย 1-2 วันอย่างเร็ว 2-3 วันอย่างช้าถึงที่หมายปลายทาง ใครกำลังตามหาไอเดียของประดับตกแต่งบ้านห้องพระสวยๆแบบใหม่นะครับผมรีบกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ศูนย์ TRILAKBOOKS เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ของตกแต่งบ้าน ห้องพระห้องรับแขกมากกว่า 5,000 แบบเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆก็จะรีบนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกๆเลย